บรรยากาศท่าเทียบเรือจุดผ่านแดนถาวรเมืองมุกดาหารสะหวันนะเขตเป็นไปอย่างเงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านเดินทางมาติดต่อเพื่อเดินทางไปยังประเทศลาวแม้ท่าเทียบเรือจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติมานานกว่าหนึ่งปีหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายเนื่องจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านยังไม่อนุญาตให้เปิดท่าเทียบเรือเพื่อขนส่งผู้โดยสารหรือว่าขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ กว่า สาม ปีที่ท่าเทียบเรือเทศบาลเมืองมุกดาหารไม่มีผู้มาใช้บริการทำให้อาชีพสามล้อรับจ้างซึ่งจากเดิมมีอยู่มากกว่า สี่ร้อย คันเหลือไม่กี่คันแล้วครับจากการสอบถามทราบว่าส่วนใหญ่ก็เลิกอาชีพนี้และหันไปทำงานอื่นแทนแต่ว่าคนที่ยังทำอยู่ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่เขาไม่สามารถไปประกอบอาชีพอื่นได้และยังต้องแบกรับกับรายได้ที่ไม่แน่นอน
ลำบากครับ ทุกวันนี้ วิ่งรถบางวันก็ไม่ได้ตังค์ครับ บางวันก็ได้ร้อยกว่าบาทครับ บางวันก็ได้ยี่สิบบาทครับตั้งแต่ท่าเทียบเรือปิดมาตั้งแต่โควิดมาครับ ผมอยากจะให้รัฐบาล ได้เปิดท่าเทียบเรือจังหวัดมุกดาหาร เพราะว่าหลายปีแล้วหาตังค์ก็ไม่ได้ลูกเมียก็บางวันก็ได้ไปร้อยหนึ่งซื้อข้าวก็หมดแล้วครับ พี่น้องสะหวันนะเขตก็อยากจะให้เปิด ท่าเทียบเรือแล้วก็จะได้ข้ามมามุกดาหารสามล้อก็จะได้เงิน พาไปโน่นไปนี่ไปซื้อสิ่งซื้อของไปโรงพยาบาลก็จะได้ตังค์
ไม่แตกต่างจากลูกจ้างแบกสินค้าขึ้นลงท่าเรือจากที่มีรายได้วันละ หนึ่งถึงสองพัน บาท ปัจจุบันก็ต้องหันไปหารับจ้างงานอื่นเพื่อขนสินค้าแทนรถขนส่งแทนนะครับเขาบอกว่ารายได้ปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ร้อยบาทต่อวันเท่านั้นแล้วก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเท่าตัวจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อให้สามารถเปิดท่าเทียบเรือได้ตามปกติ
ผมอยากให้เปิดครับอยากให้เปิดจริงๆครับ กระทบจริงๆครับ โอ้โหรอนานครับรอนานเหลือเกินครับผม มันคือเราเปิด ท่าเรือขึ้นมาเนาะครับแล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเออได้สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเราก็โอเคมันอาจจะดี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 ขึ้นไปนะครับนะครับตรงเงินนั้นเขาเปิดหมดแล้วนครพนมเขมราฐการเขาเปิดหมดแล้วครับผมมีแต่มุกเนี่ยครับยังไม่เปิดครับผม
สอดคล้องกับภาคธุรกิจที่เคยเสนอให้พิจารณาเปิดท่าเทียบเรือเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดซึ่งอาจจะเปิดเป็นครั้งคราวนะครับหรือว่าสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อให้กลุ่มผู้ใช้แรงงานและผู้ค้าชายแดนรายเล็กๆให้สามารถกลับมามีรายได้เพื่อใช้จ่ายในครอบครัวซึ่งสามารถถ้าเจรจากับประเทศลาวได้นะครับเพื่อให้เปิดท่าเทียบเรือได้สำเร็จก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนได้อีกทางหนึ่งครับ